รู้สึกเริ่มน่ากลัวครับ ดูแต่ละช็อตแต่ละช็อตมันนะโอเครอตายว่ะ อยากได้ collect on สักสองสามรอบมีแต่หมื่นแน่ครับพี่น้อง 1,879 เท่าไปแล้วครับผม ติดตามไปเลยครับ แต่ละช่อง100กว่าขึ้นเท่านั้นนะ ฮัลโหล ขอ rare feature หน่อยไหมใช่ไหมจุด เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับผม 4 4 6 6ต้นไปสิครับ อัดเข้าไปเท่าไหร่8อะไร player อันนี้ สังเกตดูมีลูกกุญแจติดอยู่นะครับ คือล็อกไว้ไม่ให้ไปไหน 2,000เท่าไหร่ player เพิ่มรอบละ8นะครับ ไม่ธรรมดานะ ไปได้อยู่เลยครับผม อยากให้ลง feature รถทองนะครับ แล้วรุ่นนี้ได้ collect on งานนี้ไม่ร้องแน่ๆ yes ก็ติดตามมาเลยครับผม 2,309 เท่านะครับผม feature ลงอีกรอบได้อะไร ขอเป็น feature แล้วกัน มา feature มันละมึง cash 20 30 เท่าครับผมจากนี้นะ เป็น 2,339 แล้วก็ player ทีละ8พันก็มีอะไรเยอะแยะไปเลย หกแปด พันมาทางยากนะครับ จะรอดไหม ขอดูนะ ตายแน่ ไม่น่ารอดครับรอบนี้นะไปที่ 2710นะ ผ่านไปยังไงวะ สองตัวต่อไป อัพ สองกัน อุ้ยนั่นก็ต้องตัวพันนะถ้าเป็นรถทองตัวพันอะไรเพื่อน alright จากนั้นมาที่ ไม่รู้เท่าไหร่กี่เท่าไม่รู้นะครับ อาจจะเอา9,000ไหมเอา6,222ก็รับความขอบคุณครับผม